สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ integer modulo n นะครับ ที่จะเป็นตัวอย่างที่สำคัญในการศึกษากรุ๊ปนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาพูดถึง division algorithm นะครับ ไอ้ division algorithm เนี่ยเราจะเริ่มจากการหารลงตัวนะครับ เราจะกล่าวว่า b หาร a ลงตัว หรือ a is divisible by b นะครับ คือตรงนี้ a is divisible by b ก็ b หาร a ลงตัวใช่ปะหรือว่า a มันเป็น multiple ของ b ก็คือ a เขียนได้ในรูปของพหุคูณของคุณ b นะครับ ก็คือ a เขียนได้เป็น b คูณ c for some integer c นะครับ สัญลักษณ์ที่เราจะใช้ในการแทนหารลงตัวก็คือเราจะ b ไว้ข้างซ้าย a ไว้ข้างขวาตรงนี้นะครับ ก็อันนี้คือการหารลงตัวนะครับ ในกรณีที่หารไม่ลงตัวเนี่ย เราก็จะเขียนสัญลักษณ์ b เป็นหารไม่ลงตัวก็จะมีเครื่องหมายเติมมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อแสดงว่ามันหารไม่ลงตัวนะครับ พอมันหารไม่ลงตัวเนี่ย เราก็จะทราบว่ามันก็จะเหลือเศษแบบตอนสมัยเด็กๆใช่ไหมครับ เวลามันหารไม่ลงตัวเนี่ย มันก็จะมีเศษเหลือมีอะไรแบบนั้นเนี่ย มันก็คือไอ้ขั้นตอนวิธีการหารตั้งหารยาวที่เราเคยทำหรือตั้งหารสั้นสมัยเด็กๆที่เราเคยทำ นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มี A เป็นตัวตั้งมี B เป็นตัวหารแบบนี้ใช่ปะแล้ว อาจารย์ก็จะมีผลหารนะครับ และอาจารย์ก็จะมีเศษเหลือ นะครับ ของสไตล์แบบนี้มันจะเรียกว่า division algorithm หรือภาษาไทยก็คือขั้นตอนวิธีการหารนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่ก่อนที่อาจารย์จะเข้าเรื่องของขั้นตอนวิธีการหารเนี่ยอาจารย์อยากพูดสัญลักษณ์ BZ นิดหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ BZ ตรงนี้ก็คือพหุคูณของ B นะครับพหุคูณของ B แปลว่าอะไรก็คือเป็นเท่าๆของน้อง B ก็คือเป็นเซตของ BC โดยที่ C อยู่ใน Z ก็คือคุณพี่ B จะเป็นตัวที่โดนคูณนะครับเนี่ยไอ้คุณพี่ B เนี่ยจะเป็นตัวที่โดนคุณพี่ C มาคูณ เพราะฉะนั้นไอ้ BZ เนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แน่นอนมันก็จะประกอบด้วย b คูณ0ใช่ไหมครับ มันก็จะมี b คูณ0 b คูณบวกลบ1นะครับ แล้วก็ b คูณบวกลบ2ไปเรื่อยๆ แบบนี้ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็คือน้อง bz ของอาจารย์นะครับ น้อง bz ของอาจารย์ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ โอเคนะ เนี่ยได้ bz ออกมา คราวนี้ สำหรับในกรณีที่คุณ b เป็น0นะครับ ในกรณีที่ b เป็น0เนี่ย เราจะเขียน 0z นะครับ 0z ก็คือจะเป็น 0 ตัวเดียวนะครับ อาจารย์ก็ขออนุญาตไฮไลท์เอาไว้นิดหนึ่งนะครับ โอเค ชุบ โอเคนะ เพราะฉะนั้นทุกคนรู้จัก 0z นะ 0z ก็คือเซตของ 0 ตัวเดียวนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึง division algorithm กันนะครับ division algorithm เนี่ยหรือขั้นตอนวิธีการหารเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์มี a เป็นจำนวนเต็ม n เป็นจำนวนนับ หรือจำนวนเต็มบวกนะครับ เราจะได้ว่ามันจะมี unique integer q และ r เพียงชุดเดียวนะครับ ก็คือมีจำนวนเต็ม q และ r เพียงชุดเดียวที่ a เท่ากับ nq บวก r ก็ q ไอตัวนี้ก็จะเรียกมันว่าผลหารหรือ quotient นะครับ แล้วก็ r ในที่นี้ก็คือจะเรียกมันว่าเศษเหลือหรือ remainder นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ภาษาไทยของมันคือผลหารใช่ไหมและตัวนี้คือเศษเหลือ โอเคนะ ก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไร โดยที่เศษเหลือที่เราจะต้องการเนี่ย เราจะเอาเศษเหลือเฉพาะที่มันมีเศษเป็น 0 เศษเป็น 1 ไปเรื่อยๆ ถึงเศษ n ลบ1ถ้าเกิดมันเศษเป็น n ล่ะอาจารย์ ถ้าเศษเป็น n มันก็จะทบใช่ปะก็กลับมาที่เศษ 0 อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ r ที่เรา จะใช้เนี่ยมันจะเป็น r ที่อยู่ระหว่าง 0 ถึง n เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะได้ว่า r เนี่ยจะเป็นไปได้ทั้งหมด n ค่า ก็คือเป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 ไปเรื่อยๆ ถึง n ลบ1นะครับ เพราะฉะนั้น r ก็คือเศษเหลือจากการหารจำนวนเต็มใดๆ ด้วยจำนวนนับ n เนี่ยจะมีทั้งหมด n แบบนะครับ มีเศษเหลือเป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 นะครับ เป็น 3 ไปเรื่อยๆ ไปถึง n ลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้คือ division algorithm นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตก็คือเรามี a เท่ากับ nq บวก r ใช่ไหมครับ เรามี a เท่ากับ nq บวก r เองก็ย้ายข้าง เองก็จะได้ว่า a ลบ r เท่ากับ nq เห็นปะเองก็จะได้ว่า a ลบ r เท่ากับ nq ก็แสดงว่าคุณพี่ a ลบ r เป็นพหุคูณของ n ก็แปลว่า n หาร a ลบ r ลงตัว นะครับ ก็จะแปลด้วยว่า n หาร a ลบ r ลงตัว ก็คือถ้าเกิดเองได้ว่าจำนวนเต็มมันมีเศษเหลือเท่ากับ r เองหักทิ้งไปด้วย r ก็คือหักทิ้งไปด้วยเศษเหลือตัวนั้นเนี่ยจะได้จำนวนเต็มซึ่ง n หารลงตัวด้วยนะครับ อ่ะคราวนี้มาพูดถึง congruent modulo n นะครับ เราเคยนิยาม relation บนจำนวนเต็มไปแล้ว relation 1 ก็คือ relation ที่ชื่อว่า congruent to modulo นะครับ ไอตัวนี้ นะครับ อาจารย์เอาสีฟ้านะ เรา นิยาม relation บนจำนวนเต็มโดย a congruent กับ b mod n เนี่ยก็แปลว่า n หาร a ลบ b ลงตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอามาเขียนในแง่ของพหุคูณนะครับ เรามาเขียนในแง่ของพหุคูณเนี่ยเราจะได้ว่า a congruent กับ b mod n เนี่ยมันแปลว่า a ลบ b อยู่ใน nz นะครับ ก็คือมันจะต้องเป็นพหุคูณของ n นะครับ ในกรณีที่ n หาร a ลงตัวนะครับ ในกรณีที่ n หาร a ลงตัว เราก็จะได้ว่าเศษเหลือมันเท่ากับ0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองอาจจะบอกว่า อ๋ออาจารย์มันก็แปลว่า n หาร a ลบ0ลงตัว เพราะฉะนั้นเองอาจจะเขียนเป็น a congruent กับ0 mod n ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ n หาร a ลงตัวนะครับ แล้วเราแสดงไปแล้วว่าคุณพี่ congruent to modulo ตัวนี้เนี่ยมันเป็น equivalent relation ก็คือมัน reflexive มัน transitive แล้วก็มัน symmetric นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเราสามารถพูดถึง equivalent class แล้วในเลคเชอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ก็พูดถึง equivalent class ให้เองดูไปแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์จะมานั่งมอง equivalent class ในแง่ของเศษเหลือกันนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะใช้ division algorithm แสดงได้ว่านะครับ ก็คือเราได้ว่า R equivalent class ของ R n เนี่ย ตรงนี้มันก็คือเป็นบรรดาของจำนวนเต็มซึ่ง congruent กับ R mod m ขอโทษ mod n นะครับ แล้วเราก็จะได้ว่าไอ a ตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จิ้มให้ดูนะ คือตรงนี้มันก็จะแปลว่าน้อง n หาร a ลบ r ลงตัวใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเองก็จะได้ว่า a ลบ r เท่ากับ nq for some q ที่อยู่ใน z นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าคุณพี่ A ก็จะหน้าตาเป็น R บวก NQ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเซตสีส้มตรงนี้นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นน้อง A ให้เองใช่ไหมอันนี้จะเป็นน้อง A ก็คือเท่ากับ R บวก NQ โดยที่ Q อยู่ใน Z อันนี้อาจารย์พิมพ์ผิด ตรงนี้ต้องแก้เป็น Z เนอะตรงนี้คำสั่งมันผิดนิดหนึ่ง เดี๋ยวครูแก้ในชีตให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ แล้วก็เราจะได้ว่ามันเท่ากับ R บวก NZ นะครับ เราจะได้มันเท่ากับ R บวก NZ ทำไมมันเป็น R บวก NZ ล่ะอาจารย์ ก็เองเห็นว่า Q วิ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้ Q มันวิ่ง แล้วเราจะได้ว่าสิ่งที่เราสามารถดึงออกมาได้คือน้อง R คือน้อง R จะอยู่กับน้อง A ทุกๆ A เลยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะได้ว่า equivalent class ของคุณพี่ R mod n เนี่ยตัวนี้เราจะได้ว่ามันอยู่ในรูปของ R บวก NZ นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราเคยเรียน equivalent relation ไปแล้วที่อาจารย์เคยบอกว่ามันจะ relate กันก็ต่อเมื่อมัน relate มัน เขาเรียกว่าอะไร equivalent class ของมันจะเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะแปลว่าก็ต่อเมื่อนะครับไอ้ตัวนี้มันจะได้ด้วยว่าก็ต่อเมื่อ equivalent class ของ A mod n เท่ากับ equivalent class ของ B mod n นะครับเนี่ยไอ้สองตัวนี้มันจะเท่ากันด้วย ก็คือมันจะ congruent กัน เราจะได้ว่า class 2 class เนี่ยเท่ากันนะครับ โอเคนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ออกมาเป็น r บวก nz ก่อนที่อาจารย์จะข้ามหน้านี้ไปอาจารย์น่าจะต้องวาดให้ดูหน่อย เพราะว่าเราทราบว่าคุณพี่ equivalent class เนี่ยมันจะ partition z ออกมาเป็นส่วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงตรงนั้นอาจารย์พูดถึง equivalent class ทั้งหมดก่อน โดย division algorithm เนี่ยเราจะทราบว่า equivalent class ทั้งหมด modulo n เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราใช้ n เป็นตัวหาร ก็คือตรงนี้เขาพูดกันในแง่ของ modulo n เราจะได้ว่ามันจะมีทั้งหมด n class ด้วยกันขึ้นอยู่กับเศษเหลือจากการหารด้วยน้อง n นะครับ ถ้าเกิดเศษเหลือเป็น 0 ก็จะอยู่ในคลาส0เศษเหลือเป็น 1 ก็จะอยู่ในคลาส1เศษเหลือเป็น 2 ก็จะอยู่ในคลาส2แล้วก็สุดท้ายก็คือเศษเหลือเป็น n ลบ1เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือ set of all integer modulo n นะครับไอ้ตัวนี้นะเขาเรียกว่า integer modulo n ก็คือพวกที่ n หารแล้วเหลือเศษ 0 จะอยู่ในคลาส0 n หารด้วยเท่าไหร่ n หารด้วยตัวนั้นแล้วเหลือเศษ1นะครับ n ตัว n ไม่ใช่อาจารย์ควรจะพูดว่า n หารตัวนั้นแล้วเหลือเศษ1จะอยู่ในคลาส1แล้วก็ n หารตัวนั้นเหลือเศษ n ลบ1ก็อยู่ในคลาสของ n ลบ1นะครับเพราะฉะนั้นได้แบบนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอาจารย์เขียนมันอีกลักษณะหนึ่งนะครับก็จะเขียนได้เป็นน้อง nz 1บวก nz นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆไปถึง n ลบ1บวก nz นะครับเพราะฉะนั้นคลาสมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็เราจะได้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือคลาส modulo นะครับที่เราได้ก็คือจะมีทั้งหมด n ลบ1คลาสด้วยกันนะครับขอโทษจะมีทั้งหมด n คลาสด้วยกันนะครับโอเคนะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเคลื่อนที่มันนิดนึงนะครับอาจารย์ต้องการให้มันพอนะต้องการความเป๊ะนิดหนึ่งนะครับโอเคนะตัวนี้ก็จะเป็น nz นะครับชูแบบนี้ชัดเจนนะครับก็เขียนได้2ลักษณะนะครับเขียนได้2ลักษณะก็คือลักษณะเป็นคลาสกับลักษณะเป็น1บวก nz 2บวก nz แล้วก็ r บวก nz ไอเขียนลักษณะแบบเดี๋ยวอาจารย์ทำสีด้วยกันนะ คือเขียนลักษณะแบบชมพูก็คือเขียนเป็นคลาสเขียนลักษณะแบบสีส้มก็คือเขียนเป็นลักษณะของแบบเป็นอะไรบวก nz แบบนี้ เขียนเป็นคลาสจริงๆแล้วเข้าใจง่ายกว่าและเขียนสั้นกว่าด้วยนะครับแต่ในอนาคตเราจะเรียนเกี่ยวกับคำว่า coset ไอ้แบบนี้มันจะเรียกว่า coset นะครับไอ้แบบนี้มันจะเรียกว่า coset ซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับกรุ๊ปทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราอยากอาจารย์อยากให้พวกเรารู้จักเอาไว้ด้วยนะครับแบบนี้เรียกว่าแบบการเขียนแบบ coset นะครับเพราะฉะนั้นมันคือเซตที่เท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะเว้ยก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยเท่ากับไอ้ตัวนี้เป๊ะไอ้ตัวนี้เท่ากับไอ้ตัวนี้เป๊ะแค่สัญลักษณ์ต่างกัน นะครับก็คือเศษ0อยู่ในคลาสนี้เศษ1อยู่ในคลาสนี้เศษ n ลบ1ก็อยู่ในคลาสนี้นะครับโอเคนะไอตัวนี้เรียกว่า set of integer modulo n นะครับแล้วก็เราจะให้สัญลักษณ์ตัวนี้ว่าน้อง z ห้อย n ถ้าใน number theory นะครับเขาตรงนี้เขาจะเรียกมันว่า complete residue system Modulo n นะครับ มันคือสิ่งเดียวกับที่ number theory เรียกว่า complete residue system นะครับ เราจะเรียกมันว่า set of integers modulo m ก็คือเศษตกค้างบริบูรณ์ใช่ไหมคือถ้าเกิดภาษา number เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเศษตกค้างบริบูรณ์ตัวเนี้ย complete residue system modulo m นะครับ โอเคนะ ก็คือน้อง Zn จะเป็นตัวเซตนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถนำ element ใน Zn ซึ่งมี n ตัวนะครับ เอง เอาเข้ากระบาลทันทีเลยนะ cardinality ของ Zn เนี่ยก็ได้ เท่ากับ n นะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนเอาไว้ ด้วยแล้วกันเผื่อ กันเหนียว เดี๋ยวเองไม่รู้ นับเป็นป่ะเนี่ย cardinality ของ Zn เท่ากับ n นะครับ อันนี้ได้อัตโนมัตินะ แล้วก็คลาส2คลาสจะเท่ากันก็ต่อเมื่อมัน congruent กัน mod n ครูขออนุญาตใช้สถานที่เล็กๆ ตรงนี้ยกตัวอย่างให้เองดูสักนิดนึงก่อนที่ จะเป็นอะไรไปนะครับ โอเคนะ อย่างเช่นถ้าเกิดอาจารย์มีคลาสของ5 mod 12 แบบนี้ ไอตัวนี้ก็จะเท่ากับคลาสของ 17 mod 12 เพราะว่า 5 กับ 17 ลบกัน 12 หารลงตัว ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวอย่างที่มันเท่ากัน หรือว่าเองมีคลาสของ3 mod 12 นะครับ กับคลาสของลบ 21 นะครับ mod 12 แบบนี้ 2 คลาสนี้ก็จะเท่ากันเพราะว่า3ลบลบ21 ก็คือ 24 ใช่ป่ะ แล้วก็ 12 มันหาร 24 ลงตัว เพราะฉะนั้น 2 คลาสเนี้ยเท่ากัน แต่เราจะใช้ตัวคล้ายๆกับ representative ตัวที่จิ๋วๆที่สุดก็คือ 0 ถึง n ลบ1แทนนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยปกติแล้วมนุษย์เขาก็จะเลือก representative ตัวต่ำๆ แต่มันสามารถคล้ายๆกับตบลง อาจารย์ใช้คำนี้แล้วกันนะ ง่ายง่ายสุดในการจินตนาการละ คือถ้าเกิดมันเป็นตัวเลขที่ไม่อยู่ระหว่าง 0 ถึง n ลบ1เนี่ย คือไม่ใช่ตั้งแต่ 0 ถึง n ลบ1เนี่ย เราสามารถตบลงให้มันอยู่ใน จำนวนที่อยู่ระหว่าง 0 ถึง n ลบ1ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ภาษาอังกฤษก็คือเขาจะเรียกมันว่า representative โอเคนะครับ ก็คือตัวแทน ถ้าเกิดพูดภาษาไทยก็คือตัวแทนนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวแทนที่เราเลือกมาในแต่ละคลาสนะครับ อ่ะ ถัดมา เราสามารถนิยามการบวกแล้วก็นิยามการคูณคลาส2คลาสได้นะครับ ก็คือเราสามารถนิยามการบวกแล้วก็นิยามการคูณของคลาส2คลาสได้นะครับ ก็เราจะเริ่มจากทฤษฎีแรกนะครับ ทฤษฎีนี้บอกว่าถ้าเกิด A congruent กับ C mod n แล้วก็ B congruent กับ D mod n เราจะได้ว่า A บวก B ก็จะ congruent กับ C บวก D mod n ตรงนี้ก็ทำสัก 2-3 บรรทัด ตรงนี้มันได้ว่า n หาร a ลบ c ลงตัวใช่ไหมแล้วตรงนี้เองจะได้ว่า n หาร b ลบ d ลงตัว นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย เองก็แค่เอา 2 อันนี้มาบวกกัน ก็คือ n ก็จะต้องหาร a ลบ c บวก b ลบ d ลงตัว นะครับ ซึ่งเองก็จะจัดรูปได้เป็น n หาร a บวก b ลบ c บวก d ลงตัวนะครับ ก็บรรทัดเดียวเห็นไหมจิ๋วหลิวน่ารักไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ได้ข้อ A นะครับ อัตโนมัติ ถ้าเกิดอยากได้ข้อ B ล่ะอาจารย์อยากได้ข้อ B ก็คือต้องเป็น AB กับ CD ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเองก็ได้ว่า n หาร ก็อยากให้มันได้ AB ก็ A ลบ C คูณ B ไหม นะก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเนอะแล้วก็เองน่าจะเอามาบวกกับนะครับ ก็เอา b ลบ d มั้ง b ลบ d แล้วก็คูณด้วยอะไรนะ ต้องเป็นคูณด้วย c ใช่ป่ะ เพราะว่าเราต้องการให้มันได้ cd ตรงนี้เองก็พบว่าถ้าเกิดเองใช้ตัวนี้ปุ๊บ เองก็คิดเลข ตัวนี้มันก็จะเป็น ab ลบ cb บวก bc ลบ cd นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้น้องคนนี้ โอเคนะครับไอ้น้องคนนี้นะครับก็จะเท่ากับ ab ลบ cb บวก bc ลบ dc นะครับแล้วอาจารย์ก็แค่จัดรูปนะครับก็จะได้ว่า n หาร ab ลบ cd ลงตัว นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้ข้อ A กับข้อ B ตามต้องการ นะก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าเกิดเรานิยามนะครับ a บวก b modulo n นะครับ a บวก b modulo a modulo n บวก b modulo n ตัวนี้ก็คือเป็นคลาส2คลาสบวกกันเท่ากับคลาสของ a บวก b นะครับแล้วก็เราได้ว่า a คูณ b mod n แบบนี้ก็คือคลาสของ a mod n คูณกับคลาสของ b mod n เนี่ยเราเอามาคูณกันนะครับเราจะ ถ้าว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยคือคูณกันก็จะเป็นคลาสของ a คูณ b modulo n เราจะได้โดยทฤษฎีนี้ ว่ามันเป็นการบวกและการคูณของ2คลาสเนี้ยมันจะ well defined เพราะว่าถ้าเกิดเองมี2คลาสที่เท่ากันนะ2คลาสที่เท่ากันบวกกันก็จะออกมาเป็น2คลาสที่เท่ากันนะครับแล้วก็คูณกันก็จะเป็น2คลาสที่เท่ากันแบบนี้เราจะได้ว่ามัน well defined นะครับไอตัวนี้ต้องทำให้ดูไหมคือน่าจะอาจจะเคยทำตอนสมัย principle แล้วนะครับก็คือใช้ทฤษฎีนี้มันก็จะได้ตรงๆอยู่แล้วนึกออกไหมเวลาจะแสดง well defined แสดงยังไง แสดง well defined ก็คือเองต้องมี a ห้อย n ใช่ไหมเท่ากับ c ห้อย n นะครับอาจารย์ขออนุญาต ทำให้ดูก็ได้ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเดี๋ยว แค่เขียนก็เสร็จแล้วอะจริงๆแล้ว ชูบ ชุบ อาจารย์เก็บบางๆไว้ตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้อาจารย์เอาอีกสีหนึ่งเขียนนะครับก็อาจารย์ได้ว่า a ห้อย n เท่ากับ c ห้อย n นะครับอาจารย์เขียนตรงนี้นะ a ห้อย n เท่ากับ c ห้อย n และ b ห้อย n เท่ากับ d ห้อย n อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราอยากแสดงอะไร เราอยากจะโชว์ a บวก c ห้อย n เท่ากับ b บวก d ห้อย n แล้วก็ อยากจะโชว์ว่าน้อง ab ห้อย n จะเท่ากับน้อง cd ห้อย n แบบนี้ ซึ่งเองก็พบว่าอ๋อ มันเหมือนทฤษฎีเป๊ะๆเลยถูกไหมแต่ไม่ได้เขียนมาในรูปของคลาสเท่านั้นเองนะครับมันเหมือนทฤษฎีเป๊ะๆเลยไม่ต้องเขียนอะไรแล้วเนอะเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็คือมันจะได้ว่าการบวกแล้วก็การคูณที่เรากำหนดแบบนี้เนี่ย well defined นะครับ แล้วเราก็แสดงได้ไม่ยากโดยสมบัติของจำนวนเต็มนะครับว่า มันจะสอดคล้องสมบัติเกี่ยวกับ field ทุกอันเลยยกเว้นคูณ5นะครับยกเว้นคูณ5คูณ5คืออะไรจำได้ปะคูณ5ก็คือทุกตัวที่ไม่เท่ากับ0มี inverse นะครับทุกตัวที่ไม่เท่ากับ0จะมี inverse ภายใต้การคูณ เองจะได้ว่ามันมี identity ภายใต้การบวกคือน้อง0อันนี้ได้มาไม่ยากเนอะอันนี้ก็ อาจารย์แค่ป้ายให้ดูนะก็คือไอ้ตัวนี้เป็น identity ภายใต้การบวกใช่ไหมแล้วก็น้อง1จะเป็น identity ภายใต้การคูณนะครับ แล้วก็ inverse ของคุณพี่ A under addition ก็จะคือลบ a นะครับแต่ inverse ภายใต้การคูณอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้โอเค อาจารย์ขอสรุปเอาไว้นิดนึงนะครับตรงนี้จำเป็นต้องสรุปให้ก็คือ zero ก็คือคุณพี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ identity นะครับ identity ก็คือคุณพี่1ใช่ไหมก็คือ identity ตัวนี้ก็คือตัวที่ภายใต้การคูณนะ ครับ identity ตรงนี้เขาจะเขียน identity เฉยๆก็คือ identity ปกติแล้วจะเป็นภายใต้การคูณนะครับแล้วก็ inverse ภายใต้การบวกนะครับ inverse นะครับของ น้อง a n under บวก ก็จะเป็นคลาสของลบ a n นะครับ ขึ้นไปดูตัวอย่าง สมมุติอาจารย์อยากได้ inverse ของ นะครับ3 12 under บวก ภายใต้การบวกนะครับสมมติอาจารย์อยากได้ inverse ของ3 mod 12 ภายใต้การบวก อาจารย์ขออนุญาตเขียนเป็นสีอื่น ชุบ ฟุบ อ่ะ inverse ของ3 mod 12 under บวกก็คืออะไรนะครับไอตัวนี้ ก็จะคือก็เองก็ตอบลบ3ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตอบกระจอกนะ หรือเองอาจจะบอกว่าแหมอาจารย์เราเด็ก math ตอบ9ดีกว่าเท่กว่านะครับ เพราะว่าเราควรจะตอบใน range ที่อยู่ระหว่าง 0 ถึง 11 จ้ะ เพราะมันคือ mod 12 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเจอกันนะครับ ถัดมานะครับ อันที่น่าสนใจอันสุดท้ายนะครับ ขอพูดให้รู้เลยก็คือน้อง Zn เนี่ยก็จะประกอบด้วยน้อง1นะครับ น้อง 1 แล้วก็น้อง1บวก1ใน2นะครับ ก็คือน้องคนนี้มันก็คือน้อง2นะครับไอตัวนี้เท่ากับ2ชุบ เดี๋ยวครูเขียนข้างบนกันนะ ตรงนี้คือน้อง2ใช่ป่ะ แล้วก็น้องคนนี้คือน้อง3นะครับ แล้วเองก็จะพบว่ามันบวกกันไป n copy ปุ๊บ มันจะกลับมาที่0นะครับ เอา 1 บวกกันไป n copy เนี่ยจะกลับมาที่ 0 เพราะฉะนั้นในตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดน้องเรามีน้อง 1 แล้วก็มีน้อง1บวก1น้อง1บวก1บวก1แล้วก็น้อง1บวก1บวก1แบบเนี้ยมันจะได้ทั้ง Zn คือทั้ง Zn เนี่ยสามารถเขียนได้ในลักษณะของ 1 บวกกัน กี่ครั้งก็ได้สมมุติถ้าเกิดอาจารย์ถามว่าอ้าวแล้ว kn จะเท่ากับเท่าไหร่ ไอ้ตรงนี้เองก็จะตอบครูมาด้วยความน่ารักว่าอ๋อก็1บวกกัน k ตัวไงอาจารย์หนูฉลาด ก็สไตล์นั้นเข้าใจนะตอนนี้ต้องเอาเข้ากระบาลไว้นิดนึงนะ kn ก็คือเอา1บวกกัน k ครั้งถ้าเกิด1บวกกัน k ครั้งแถวบ้านเขียน k 1อย่างนี้ได้ปะ สมัยเด็กๆได้ด้วยหนูก็คือไอ้ตัวนี้คือสัญลักษณ์ที่เอา1บวกกัน k ครั้งใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือสัญลักษณ์ที่เราก็ยังอุบอิบใช้อยู่ด้วยนะแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอ๋อเป็น0เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันคือ nn ใช่ป่ะ nn ตัวนี้ก็เศษในการหาร n ด้วย n ก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้นก็ตอบ 0n เหมือนกันนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาเข้ากระบาลไว้ อันสุดท้ายที่ขอย้ำเอาไว้ก็คือมัน except นะครับมัน except คูณ5นะครับก็ อาจารย์จะพูดว่า inverse ของ an ตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีภายใต้การคูณนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต move น้องคนนี้ขึ้นไปนิดหนึ่ง ชูบ นะครับอาจารย์ก็จะต่อตรงนี้ว่า inverse นะครับของ an under คูณ นะครับ may not exist นะครับ มันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้อาจจะไม่มี แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะมาเรียนกันนะครับว่ามันจะเมื่อไหร่มันจะมีนะครับ ก็จะใช้สมบัติในเกี่ยวกับหอรมอนะครับซึ่งเอ็นเห็นโชว์อยู่ข้างล่างเนี่ยในการทำว่าเมื่อไหร่เราจะตอบได้ว่า an ตัวนี้มี inverse นะครับ ตอนนี้เราทราบแค่สีฟ้าว่ามันอาจจะไม่มี แล้วเดี๋ยวเราจะหาเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอที่เราจะได้ว่ามันมี inverse กันในคลิปถัดไปนะครับ